สวัสดีครับ เป้เน็ตไอดอลกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกร็ดความรู้เกี่ยวกับทางด้านภาษาไทยในด้านของสื่อมวลชนนะครับ ภาษาไทยในสื่อมวลชนนิดนึงนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เห็นสื่อมวลชนหลายๆสื่อนะครับ ใช้คำนี้ค่อนข้างผิดกันเยอะมากนะครับ ผมเลยไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสองคำนี้มานะครับ ก็เลยอยากจะนำมาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้เข้าใจนะครับ ว่าสองคำนี้มันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ คือคำว่าสมญานามกับคำว่าฉายานะครับ สมญานามกับฉายา เรามาเริ่มต้นที่ฉายากันก่อนนะครับ ฉายาเนี่ยในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้กล่าวไว้ว่าฉายาคือ นามที่พระอุปัชฌายาตั้งให้กับพระที่บวชใหม่นะครับ นามฉายานะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าฉายาเนี่ยจะใช้กับพระภิกษุสงฆ์นะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อคูณ ทุกคนรู้จักไหมฮะหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ หลวงพ่อคูณมีนามฉายาว่าปริสุทโธนะครับ ปริสุทโธนะครับ คำว่าปริสุทโธ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าหลวงพ่อคูณ คูณเนี่ยคือชื่อนะครับ ชื่อของหลวงพ่อคูณ ส่วนคำว่าปริสุทโธเนี่ย ปริสุทโธคือคำที่เป็นนามฉายาทางสงฆ์ของหลวงพ่อคูณนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้คำว่าฉายาเนี่ยจะต้องใช้กับพระภิกษุสงฆ์นามฉายานะครับ ส่วนคำว่าสมญานามนะครับ สมญานามเนี่ยในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้กล่าวไว้ว่าสมญานามคือนามสมญา ซึ่งความหมายก็ไม่เคลียร์นะครับ คำว่าสมญานามเนี่ยนะครับจะใช้ผมก็เลยไปศึกษาวิจัยมานะครับ ก็เลยได้คำตอบหรือนิยามความหมายว่าสมญานามนั่นก็คือคำเรียกของบุคคลทั่วๆไปนะครับ ซึ่งแทนสิ่งนั้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของนะครับ อย่างเช่นสมญานามที่เราจะพบเห็นกันบ่อยมากเลย อย่างเช่นในข่าวกีฬานะครับ อย่างเช่นสมญานามของทีมอ่าที่เรารู้จักกันคุ้นหูก็อย่างเช่นหงแดงอ่าลิเวอร์พูลนะครับ หงแดงเงี้ยหงแดงนะครับคำว่าหงแดงเนี่ยหงแดง เป็นสมญานามของทีมสโมสรลิเวอร์พูลนะครับนะหรือ หรืออาจถ้าเป็นในบุคคลบ้างล่ะ ในบุคคลบ้างสมญานามของบุคคลบ้างล่ะอ่ะอย่างเช่นอ่านายที่เพิ่งถึงแก่อสัญกรรมไปนะครับ นายบรรหารศิลปอาชาเนี่ยเขามีสมญานามว่าเติ้งเสี่ยวหานนะครับ เติ้งเสี่ยวหาน เติ้งเสี่ยว หาร นะครับ คำว่าเตอร์เสี่ยวหานนี่ก็คือสมญานามของนายบรรหารศิลปอาชา นะอันเนี้ย ลักษณะของการใช้สมญานามกับฉายา นะครับอยากจะให้ทุกคนนำไปใช้ให้มันถูกต้องแต่ที่คนในสังคมไทยปัจจุบันนี้ใช้คำว่าฉายา การเช่นการตั้งฉายาให้กับดาราการตั้งฉายาให้กับนักการเมืองเนี่ยนะครับซึ่งมัน ใช้ผิดนะครับที่ที่ถูกต้องต้องใช้คำว่าสมญานามแต่ที่คนในปัจจุบันใช้เพราะมันเรียกง่ายกว่าสั้นและกระชับกว่าฉายากี่พยางค์ครับสองพยางค์คำดูคล้องจองกันด้วย แต่จะเรียกคำสมญานามเนี่ยนานมากเลยนะครับกว่าจะเรียกกันได้แต่ละคำนะหรืออีกสมญานามหนึ่งที่ทุกคนก็รู้จักกันดีอย่างเช่นสมญานามนามสมสมญานามของ พระมหากษัตริย์ไทยนะครับอย่างเช่นเสด็จ พ่อรัชกาลที่ห้านะครับสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีสมญานามที่คนไทยทั้งชาติตั้งให้คือ สมเด็จพระปิย มหาราช สมเด็จพระปิยมหาราชเป็นต้น นะครับนี่คือลักษณะของการใช้คำว่าสมญานามกับฉายาที่ถูกต้องนะครับขอให้ทุกคนนำคลิปนี้นำเกร็ดความรู้ที่ได้นี้นำไปใช้ให้ถูกต้องนะครับถ้าชอบกรุณากดไลค์นะครับกดแชร์แต่ถ้าไม่ชอบกรุณา
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในเกร็ดความรู้หน้าสวัสดีครับ